กับสวัสดีสวัสดีพี่น้องจะกลับมาเจอในรอบกับช่องสล็อตสาวถ้ำ พี จี ทุกคน มาวันนี้มากันด้วยทุน หกสิบแปด บาทเกมสาวถ้ำสาวใจกันอีกแล้ววันนี้ มาทุน หกสิบแปด ขอเริ่มต้นเริ่มใจกันที่ bet ต่ำสุดก่อนเลยแล้วกันทุกคน bet หนึ่งบาทมาสิบรอบสิบหมุนวันนี้ ยังไงรอบแรกมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ วายลงไล่ต่อ สามจุดเจ็ดศูนย์ รอบนี้ สิบมาจาก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไล่ต่อหรือเปล่ามาต่อที่สีม่วง ศูนย์จุดแปดศูนย์ รอบนี้สีเขียวมา สิบแปด บาท ยังไงกันต่อ ยังไงสาวทำวันนี้ทุกคนทุนน้อยด้วยนะทุนแปดสิบกว่าบาท ต้องปังอย่างเดียว ไปไปกันต่อเลย bet หนึ่งบาทวายลงรอบนี้สวย สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ มาต่อหมายทุกคน รอบนี้เคมา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ จ้ะ มาต่อหรือเปล่า ยังไงคิวมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า รอบนี้ ฟรีเกมฟรีใจมาไหมทุกคนรอบนี้ bet หนึ่งบาทมาเรียบร้อยฟรีเกมรอบแรกของเราวันนี้ มาแล้วฟรีเกม bet หนึ่งบาททุกคน ไป สิบรอบสิบหมุน มาเลย ฟรีเกมสาวทำสาวใจ เคมา สิบมาต่อรอบนี้ สองจุดสี่ศูนย์ วายลงสวยทุกคน สิบสามจุดแปดศูนย์ รอบนี้ปัง สิบเจ็ด บาท คิวมา หนึ่งจุดหกศูนย์ ยังไงกันต่อ รอบนี้เคมาจากสี่บาท มาต่อกันที่เครอบนี้ สองจุดสี่ศูนย์ ยังไงวายลง สองจุดแปดศูนย์ รอบนี้ เอ มาต่อ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ เอ ไล่ต่อเลยรอบนี้ สิบจุดแปดศูนย์ วาย ลงที่ เจ เก้าบาท รอบนี้ สิบ กับ เค มา สิบเอ็ด บาทจ้ะ เจ ไล่ต่อ หนึ่งจุดสองศูนย์ ยังไงรอบนี้ปังเกินทุกคน สี่สิบหกจุดสี่ศูนย์ รางวัลรวม ไปกันต่อ เจ มา สามจุดเก้าศูนย์ รอบสุดท้ายหมุนสุดท้าย ไม่มารอบนี้รางวัลรวม เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ รอบนี้ปังทุกคน ขยับไปเบสสามบาทกันสักหน่อยมา เจมาสวย หนึ่งจุดแปดศูนย์ รอบนี้ วาย ลง สองร้อยหกบาทจุดสี่ศูนย์ สุดปัง วาย มาต่อ สี่จุดห้าศูนย์ จ้ะ วาย ลงที่เครอบนี้ สิบสี่จุดสี่ศูนย์ สีเขียวมาต่อ เก้า บาท ปังเกินทุกคนรอบนี้ สองร้อยสามสิบหกบาทจุดหนึ่งศูนย์ รางวัลรวม โอเคทุกคนวันนี้ก็ขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลย วันนี้สาวถ้ำปังอยู่นะ ทุน หกสิบแปด บาท ทุนไม่ถึง หนึ่งร้อย ได้มา สามร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเลย วันนี้ โอเคทุกคนวันนี้ขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกัน ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบายปุ้ย